ก็สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องอิ่มอร่อยครับ วันนี้ผมมีเมนู เอ่อ ตำคอหมูย่างครับ นี่ครับ ตำคอหมูย่างวันนี้ก็มี ผักนะครับ ถั่วพลู เอ่อ กะหล่ำปลี มี แตงกวาครับ แล้วก็ ผักอีกมากมายนะครับในนี้ ในนี้มีผักอีกมากมายครับ มาครับพี่น้อง มา ลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ มาครับ อืม หมูนิ่มมากครับ หมูนิ่มมาก เดี๋ยวผมจะแยกออกจาก จานเขานะครับมันรู้สึกว่า มันจะรุงรุงรังครับ หมูนิ่ม แล้วก็มีรสชาติ หวาน นิดๆไม่เผ็ด แล้ว ตามด้วยถั่วพลูครับ อืมถั่วพลูกรอบครับพี่น้องเก็บสดๆจากต้นเลยครับนี่คือจากต้นเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่ากรอบ กรอบมากๆนี่ครับดูหมูครับ อืม ลงปรุงครับ อืม มือนี่ก็เป็น มือที่ว่า ผมชอบอีกหนึ่งเมนูครับ ตำคอหมูย่างครับ ส่วนพี่น้องคนไหนที่ว่า อยากกินก็ลองทำกันดูได้นะครับ ลองดูแตงบ้างครับ อร่อยครับแตงก็กรอบดีครับ สุดยอดพี่น้อง แตงอร่อยหวานดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ตำคอหมูย่างครับ มาครับ ลองดูครับ ผักชีจีนครับ อืม ผักชีจีนกินกับตำคอหมูย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็อร่อยเหมือนกันนะพี่น้องนะ อืม ทีนี้ครับ ลองกะหล่ำปีดู ว่าจะกรอบขนาดไหน อืม ข้าวนะครับข้าวกันดีครับ สำหรับเมนูนี้ตำคอหมูย่าง ก็ คนอ้วนๆอาจจะ คนลด ความอ้วนคน ราคาหุ้นอาจจะ กินได้กินได้ครับกินได้นิดหน่อยครับกินเยอะมันเยอะครับ กินผักเยอะๆมันก็ดีต่อร่างกายนะครับพี่น้อง กินช่วงนี้โรคมากมายครับ กินผักเยอะๆจะดีครับ กินผักเยอะๆลดกับครับพี่น้อง <laughs> อ่ะมาครับหมู ตำตำคอหมูย่างสักครับมาครับพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมที่นั่งดูอยู่ครับ ถ้าเกิด ว่าน้ำลายไหลน้ำลายแตกขึ้นมาก็ หาได้ค้างๆยิบมากินก่อนครับพี่น้อง <coughs> ชอบรู้สดๆจากต้นเลยพี่น้องกรอบหมา มา <coughs> พี่น้องมา มาครับ ตำคอหมูย่างแล้วก็ผักชีจีนทั้งต้นพี่น้อง ไปครับ ผักชีจีนครับ ดับกลิ่นปาก กินผักชีจีนเข้าไปกลิ่นปากจะหายไปครับและได้กินผักชีจีน <laughs> หมุกครับหมุกหมุก มันเป็นหมุกครับพี่น้อง เราก็อยากเขียดนี่ครับ เขียดไปไม่ได้เลยครับพี่น้อง กินกันเรื่อยคุยกันไปเรื่อยๆ ตลกคบคันเฮฮาไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม ข้าววันนี้เลยครับพี่น้องข้าววันนี้ครับ อร่อยมากๆ อืม เกิดการผิดพลาดนิดนึงพี่น้อง ตกตก อืม หลายผักสด ของสด มันก็อร่อยครับอร่อยครับอร่อยมากๆ โดยเฉพาะ ตำคอหมูย่าง รสชาติ ข้าวอย่างดีเลยครับ กับผัก พวกนี้ครับ ขอผักชีจีนอีกสักต้นก่อนพี่น้อง ทั้งต้นเลยพี่น้องทั้งต้นไปเลยทั้งต้นไปเลยครับ กระมวลให้เล็กๆครับ ตำคอหมูย่างเข้าไปครับ ผักชีจีนตามครับ บอกได้คำเดียวเลยล่ะ ร้อยเว้ย ร้อยเว้ยพี่น้องร้อยเว้ย เพราะอาจจะพูดภาษา ท้องถิ่นนะครับ ส่วน คนไหนที่ฟังไม่เข้าใจฟังไม่ออกก็ คอมเมนต์มาถาม ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าคำนี้หมายความว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไรครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะพยายามไปตอบนะครับ ตำคอหมูย่างก็รสชาติดีครับไม่เผ็ดครับ ผักจีผักชีบ้าน บ้านๆเนี่ยครับ ก็ ดีครับดีครับ แล้วก็ ยอดมะกอกครับ แล้วผมจะลองดูยอดมะกอกครับ ว่ามันจะคาวขนาดไหน ไปครับตำคอหมูย่าง ยำ ใบมะกอกตามครับ เขาเรียกว่า เขาชื่อว่า อร่อยครับ สู้ตัวพลูไม่ได้ครับ กรอบมากครับกรอบมาก สดๆจากต้นเลยครับโดยที่ผมปลูกไปเองครับ ความเสี่ยงความกรอบนะครับพี่น้อง อืม ความเสี่ยงความกรอบพี่น้อง แล้วก็ แตงครับ แตงนี่คือผม เป็นผักที่ผมชอบมากๆครับ กรอบมากพี่น้องกรอบดีจริงๆโดยที่ผมผมเอา ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นให้มันเย็น มันเลยกรอบครับ ความเครื่องแค่กรอบอยู่ อืม แป้งน้ำตำคอหมูย่าง ตามไทยครับ กรอบมากพี่น้อง ส่วนนี้แครอทครับ แครอทนี่ แล้วผมจะลองดู ว่ามันจะเข้ากันดีไหมกับตำ คอหมูย่าง อืม ข้าวอะไรพี่น้องเออ ข้าวฝันผมเลยพี่น้อง กรอบครับอร่อยอยู่ไออร่อยอยู่ครับ จะได้ ข้าวกันได้ครับ ข้าวกันได้ อีกสักทีครับ อืม เสียงดังวังกัดพี่น้อง กัดเย็นมาดังกรอบเลย โชว์ความกรอบครับ แครอทนำตำคอหมูย่างตามครับ เอาเลยครับพี่น้อง เอ่อกราบขอบพระคุณ ที่นั่งดูคลิปนี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปตำคอหมูย่าง สำหรับพี่น้องท่านใด ชอบ ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ เร็วกลางหลัง ผมจะมาทำคลิปได้ให้พี่น้องดู ติดตามชม กันต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับที่มานั่งดูครับ <laughs> ขอบคุณครับ เอาครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับแต่อีกสักคำ เพื่อความอร่อยครับ อืม อร่อยครับตำคอหมูย่าง บ๊ายบายครับ